ครับผมหลังจากที่ทีมชาติไทยก็ทำผลงานไม่ค่อยดีนะครับตกรอบฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะฮะในรอบรองชนะเลิศก็มีกระแสข่าวแล้วก็กระแสจากแฟนฟุตบอลไทยเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โจมตีสมาคมแล้วก็นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลด้วยนะครับวันนี้ท่าน
อืม
นายกเนี่ยออกมาเขาเรียกว่าชี้แจงให้กับสื่อมวลชนแล้วก็แฟนบอลไทยด้วยนะ
ครับผมก็ออกมาบอกว่าการพัฒนาวงการฟุตบอลนะครับผมมันไม่ได้พัฒนาเพียงแค่ห้าปีสิบปีเนี่ย
ครับ
ไม่เพียงพอ
อ่า
ที่นายกสมาคมฟุตบอลออกมาพูดนะครับเขาเขาเปรียบเทียบด้วยนะเปรียบเทียบด้วยว่ากรุงโรมเนี่ยไม่ได้สร้างเสร็จแค่ได้ว่าวันเดียว
ต้องใช้เวลา
ต้องใช้เวลาเขาทำกันมาสามสิบ
ครับผม
สี่สิบ ห้าสิบปีแม้กระทั่งอังกฤษโอ้ทำไมต้องเปรียบเทียบถึงกรุงโรมเลยนะครับ
อืม ก็ มันเป็นสมบัติสำนวนที่หลายๆคนยกมาเปรียบเทียบนะฮะ
อืม
ใช่ใช่
อืมครับผม ก็เขาบอกว่าก็ตั้งแต่ที่เข้ามาทำงานตั้งแต่สามปีเนี้ยยังไม่ถึงด้วยซ้ำนะ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่ารู้ดีว่าแฟนบอลตอนเนี้ยรู้สึกอย่างไร
ครับผม
อ่าเจ้าตัวเขาก็รู้แล้วนะเขาบอกว่าแต่เขาบอกเลยสามปีที่ผ่านมาไม่เพียงพอสำหรับที่จะพัฒนาวงการฟุตบอล
ครับ
ก็ต้องรออีกสิบถึงยี่สิบปี ที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลต่อไป
อืม ครับ
แม้ว่าไม่ใช่หน้าที่ของตนเองแล้วก็ตามแต่เชื่อว่าในช่วงที่เวลาตนเองเข้ามาบริหารงานสมาคมฟุตบอลเนี่ย ได้ทำในหลายสิ่งหลายอย่างให้กับวงการฟุตบอลมาอย่างมากมายเลย
อืม
อืม
ท่านก็ได้พูดถึงอนาคตของตัวเองด้วยเหมือนกันฮะ
อ่าครับ
มีกระแสข่าวว่า ผลงานไม่ดีแบบเนี้ยท่านจะลาออกไหม
อืมอืม
ท่านยืนยันเลยนะ ไม่ลาออก
ไม่ละออก
ก็จะอยู่ต่อจนครบวาระเลยนะฮะแล้วก็บอกว่า อ่าที่ ผลงานปัจจุบันอาจจะไม่ดีแต่ว่าตั้งแต่ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาช่วยมาวางรากฐานต่างๆ
ครับ อืม
ทั้งฟุตบอล
ครับ
อ่าการบริหารการจัดการฟุตซอลฟุตบอลหญิงนะฮะ ก็นี่เป็น สิ่งที่ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลออกมาแถลงนะฮะก็ ผมว่าต้องไปรอดูผลงานอีกครั้งหนึ่งนะก็คือเอเชียนคัพนั่นเอง
ครับก็คือต้องรอดูนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบกันว่าตั้งแต่ฟุตบอลชุดเยาวชนของเรานะสิบหกปีสิบเก้าปี
ครับ
ทั้งชุดชายชุดหญิงเนี่ยเราไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยในปีนี้ที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดเราตกรอบรองชนะเลิศ
ใช่
เอ เอฟ Suzuki ครับไม่ได้เข้าไปป้องกันแชมป์ในสมัยที่สาม
ครับ
เหลือรายการสุดท้ายนะที่เราต้องพิสูจน์กันของทั้งรายวัฒน์แล้วก็ตัวของสมาคมฟุตบอลคือรายการชิงแชมป์เอเชีย ที่จะแข่งขันในวันที่หกมกราคมเปิดสนามปีหน้านี้ละ
ใช่ฮะรู้สึกจะเจออินเดีย
ก็ต้องรอดูว่า ใช่ครับเราอยู่สายอินเดียบาเลนแล้วก็เจ้าภาพ
ครับ
ยู เอ อี ทั้งเนี้ย
ครับผม
ผมว่าอาจจะตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า รายวัฒน์จะได้อยู่ต่อไหมจะมีท่าทีอย่างไรถ้าเกิดว่าผลงานเนี่ยมันออกมาในรูปแบบเดิมเดียวกับ เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับ
ครับผมก็ติดตามกันได้นะเดี๋ยวทีมชาติทีมชาติไทยจะเก็บตัววันที่สิบเก้าธันวาคมนี้ครับ
ครับ